สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกันเป็นประจำนะคะ กับกลุ่ม horasidfuntong และการทำนายดวงรายสัปดาห์ สัปดาห์นี้จะเป็นการทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 สิงหาคม ปี 2567 ดวงของท่านที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะมาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์มีรายจ่ายค่อนข้างมาก และเข้ามาให้จ่ายอย่างปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ เพราะดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศนะ ส่วนดาวศุกร์ที่กุมตัวอยู่ในขณะนี้ก็ถูกดาวเสาร์เล็งอีก ศุกร์เสาร์เป็นคู่เสี้ยนศัตรู เพราะฉะนั้นควรรัดเข็มขัดในการใช้จ่ายในสิ่งฟุ่มเฟือยค่ะ เตรียมโพสต์ลงโซเชียลไปเลยค่ะ ว่าช่วงนี้ไม่มีเงินไม่ต้องมายืม อยู่เงียบๆ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า แต่ถ้าหากเป็นการใช้เงินกับการลงทุนกับกิจการงานที่ท่านทำตรงนี้จะได้คืนในอนาคต เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์พิจารณาในการใช้จ่ายในเรื่องเงินอย่างถี่ถ้วนนะคะ มาในเรื่องของการงานนะคะ ดวงเปิดเจิดจรัส ใครที่สมัครงานอยู่จะได้เริ่มงานใหม่อย่าย่อท้อต่อการเริ่มต้นนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ส่วนคนที่มีงานอยู่แล้ว จะมีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นนะคะ จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาอยู่บ้าง อุปสรรคปัญหาซีดีจะได้มีโอกาสโชว์ฝีมือให้เด็กมันดู เพราะดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานโคจรทับตัว ร่วมราศีกับดาวอาทิตย์เป็นคู่สมพลกัน แต่ดาวศุกร์ก็ยังโดนดาวเสาร์เล็งอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าย่อท้อนะคะ อย่าย่อท้อ ส่วนดาวอังคารและดาวพฤหัสเป็นคู่สมพลอีกคู่หนึ่งที่มาให้กำลังเกื้อหนุนในตำแหน่งการงาน เพราะฉะนั้นนะคะ ปัญหาที่แก้ได้จะกลายเป็นผลงานให้ผู้คนได้ยอมรับในเรื่องของความรักนะคะ สัปดาห์นี้ดาวเสาร์เจ้าเรือนอริไปอยู่ในตำแหน่งคู่ครอง เล็งกันกับคู่ศัตรูก็คือดาวศุกร์ แล้วดาวพระราหูเจ้าเรือนคู่ครองนะคะ ก็ไปอยู่ในตำแหน่งมรณะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนมีคู่นะคะ จะมีความไม่เข้าใจมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นควรที่จะประคับประคอง ควรที่จะไม่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ บางคู่หากไม่ใช่คู่กันจริงๆแล้ว อาจจะมาถึงจุดที่สุดมือสอยต้องปล่อยมือ ส่วนคนโสดนั้นจะยุ่งนะคะกับเรื่องงานจนไม่มีเวลา หรือคนคุยคุยแล้วก็ยังไม่คลิกกัน ช่วงนี้คนโสดพักเรื่องความรักแล้วโฟกัสที่เรื่องงานดีกว่าค่ะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ ดาวเสาร์ที่เล็งกับดาวศุกร์เป็นคู่เสี้ยนศัตรู และดาวพระราหูที่อยู่ในตำแหน่งมรณะ ช่วงนี้นะคะ ระวังความเครียด ความกดดันที่จะส่งผลทำให้ภูมิของคุณเนี่ยต่ำทำให้เป็นภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นต้องหาเวลาผ่อนคลายนะคะ ไปออกกำลังกายเพื่อคลายเครียด พักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ แนะนำให้เสริมมงคลด้วยการบูชาเหรียญเทวดาพระศุกร์และใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำอาบล้างหน้าเป็นประจำ เพื่อความเป็นสิริมงคล ขจัดปัดเป่าอุปสรรค ส่งเสริมให้มีความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคนเกิดวันศุกร์ในมุมที่ดวงดีสัปดาห์นี้ก็หวังว่าจะมีกำลังใจกันนะคะ ในจุดที่จะต้องระวังก็หวังว่าท่านจะมีแนวทางในการดำเนินชีวิต และหากท่านต้องการที่จะตรวจสอบดวงชะตา สแกน QR Code ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ เพื่อติดต่อพูดคุยกับกลุ่มนักพยากรณ์ของเรา และขอบคุณที่ติดตามอาจารย์น้อมมาจนถึงท้ายคลิป ถ้าชอบคลิปของอาจารย์น้อม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์น้อมในการที่จะทำคลิปในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ